โอ้แต่โอ้นี่สวยจริงมีกระหนกข้างด้วย
อืม เป็นเหรียญที่แบบออกแบบแบบสมัยใหม่แล้วค่อนข้างสวยงาม
ครับ อืม โอ้สวยจริง แม้กระทั่งขอบนะ
ใช่ฮะ
รายละเอียด detail นี่เยอะมาก ถือว่า แล้วก็ข้างหลังเป็นยันใบพัด
เป็นยันใบพัดฮะ
อ่า วัดเขาโบสถ์
ต้องต่อโค้ดทุกองค์
อืม
สำหรับเนื้อทองคำนะ
โค้ดเป็น
เลขเก้าไทย
นะ เลขเก้าไทยอ๋อ
อืม
แต่ไม่ได้เป็นโค้ดหมายเลขใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อืม
อืม
รัชกาลที่เก้า
รัชกาลที่เก้าท่านเสด็จมายกช่อฟ้าอุโบสถ
อืม สวยมาก สวยมาก นี่ก็เป็นองค์ที่สวยมาก
แล้วเป็นองค์แรกที่ผมเช่าเนื้อทองคำด้วยครับ
อืม
อืมแล้วก็ยังเก็บเอาไว้อยู่
เก็บไว้เยอะ มีกี่องค์ครับที่ที่อยู่ในมือแล้ว เนื้อทองคำเนี่ย
โอ้โหผมไม่แน่ใจนะแต่แต่แต่หลายองค์
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่ามีเยอะเหรอ
มีมีมีหลายองค์อยู่ฮะแต่แต่
นิ้วนับไม่พอใช่ไหม
แต่ว่ารุ่นรุ่นนี้มีแค่เหรียญเดียวเพราะว่าสภาพสภาพเหรียญเนี้ย
อ๋อ อ่าครับ ดีมาก
หายากมาก
อืม
เพราะว่าเหรียญอาร์มเนี่ยสมัยก่อนนะคนน่ะนิยมใช้
ครับ
เพราะว่าเป็นเหรียญทองคำรุ่นแรกที่สร้างออกมา
อ๋อ
จะเป็นเหรียญหน้าทำจริงอ่ะทำออกมาก็คือเป็นหน้าปู่อินแผ่นหนึ่งหน้าปู่ท้วมแผ่นหนึ่ง
ครับ ได้สองบารมีเลยอืม
แล้วก็มาประกบกันนะ
อ้าว
เหรียญนี่คือประกบกันนะไม่ได้ปั๊ม้ไม่ได้ปั๊มแบบปั๊มเดียวมาปุ๊บติดหน้าติดหลัง
โอ อ๋อ หน้าหลังประกบ
ปั๊ม ปั๊มทีละแผ่นแล้วค่อยมาประกบกันคลาสสิกมากนะ
อ๋อ คลาสสิกมาก
เราใช้ทองคำทองนพคุณด้วย
ครับ อ่า ครับ โอ้ สุดยอด